ชบาก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อโคขุนยะลาร้านก๋วยเตี๋ยวฮาลาลนี้เขาเปิดตัวเมนูใหม่เมนูซุปซี่โครงเนื้อราคาเริ่มต้นที่
ร้าน ตอน เม รา
สี่สิบ บาทเท่านั้นวันนี้ลองมากันพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆซุปซี่โครงเนื้อรสชาติกลมกล่อมร้านจะอยู่
วันนี้ และ พิกัด
ห้า แยกผังเมืองสี่ร้านจะอยู่ติดกับเซเว่นค่ะที่นี่นะคะเขามีเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติกลมกล่อมซุปเข้มข้นอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มมีเมนูข้าวขนมหวานแล้วก็เครื่องดื่มด้วยค่ะวันนี้นะคะเราอยากแนะนำเมนูใหม่ของที่นี่ค่ะเป็นซุปซี่โครงเนื้อเขามีให้เลือกถึง
ร้าน ค่ะ น้ำ และยัง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาม เซตราคาค่ะทุกคนเป็นซุปเซต
ก็จะ
S ราคา สี่สิบ บาท หรือจะสั่งเป็นเซตคู่กับข้าวไข่เจียว หนึ่ง ชุดราคา
รา
หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ซุปเซต เอ็ม
ราคา แปดสิบ บาทจะสั่งเป็นเซตได้ซุปไซส์
หรือ
M หนึ่ง ถ้วยข้าวไข่เจียว
และ
สอง ชุดราคา
รา
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท L ราคา
ซุปเซต
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทจะสั่งเป็นเซตได้ซุปเซต
หรือ
L หนึ่ง ชุดข้าวไข่เจียวไปเลย
และ
สอง ชุดยังมีชาเย็นอีก
และ
สอง แก้วนี่นะคะ
เซต
ราคาแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทซุปรสชาติกลมกล่อมเลยค่ะว่าซดได้คล่องคอมากๆเติมพริกหอมเจียวบีบมะนาวเข้าไปนะคะทุกคนเลยค่ะว่าฟินแสงออกปากซี่โครงเนื้อนะคะเขาทำได้นุ่มมากๆเมนูยืนหนึ่งที่ต้องลองเลยนะคะทุกคนต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่แหละค่ะวันนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนได้ลองเรือชบาสามสหายนี้นะคะ
น้ำ บอก ยิ่ง และ บอก ส่วน เม ก็ต้อง ค่ะ เตี๋ยว ชาม
ก็จะมีเนื้อสไลด์ตุ๋นแล้วก็เอ็นแก้วค่ะและยังมีลูกชิ้นเนื้อให้ด้วยนะคะตอนนี้ทางร้านเขาจัดโปรเมนูนี้นะคะแถมชาเย็นฟรีไปเลยอีกหนึ่งแก้วค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะ
เนื้อ ค่ะ และ สั่ง แถม ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนกันยายน สองห้าหกแปดเขายังมีโปรนักศึกษาลด
และ
สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนูด้วยข้าวเสร็จแล้วนะคะ
กิน
อย่าลืมสั่งของหวานค่ะแนะนำเป็นทับทิมกรอบทางร้านเขาทำเองนะคะทุกคนก็ข้าวเหนียวดำเปียกลำไยบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ทาง และ บอก
ไปลองกันได้นะคะ
ค่ะ
ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่มใครเคยลองแล้วบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ
ใน